ติดแบบ
สวัสดีครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ เดชเจ
ไปไปใส่สีแจกหมูไหมล่ะ
โอหนึ่ง Official ครับผมวันนี้กำลังสิเดินทางไป วันหยุดครับก็เลยสิไปหาเลาะเล่นแหน่จักหน่อยครับ
เจ็ดเก้า ขาดได้น้อย
หาเลาะครับผม
ได้ได้คูนอกมัน
ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ โอ้เดินทางมาไกลสิฮอดบิ๊กซงแล้วครับกำลังจะถึงแล้วครับ ผมนี่ครับ
อีอยู่
ใกล้สิถึงแล้วครับใกล้สิฮอดบิ๊กซงแล้ว นี่แหละครับอยู่ข้างหน้านี่แหละครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาอุงหญิงครับ เอฟ ซี ศิลปินสาวน้อยทุกไปไปอีกนี่ไปอีกเด้คุณเลยแท็กซี่ไป เออเลยแท็กซี่ไปนั่นแหละ
สีเหลือง
เรียกก่อน
ต่อลูกต่อ
นี่แหละครับถึงแล้วครับบิ๊กซงครับบิ๊กซงถนนเอกชัยครับ
เลยเลยเลย
เลยล่มด้วย
บิ๊กซงถนนเอกชัยครับโอ้นี่เด้หมองจอดรถเฮาพอดีเลยนี่
ล่ม
มาถึงมาหอดจอดถึงแล้วครับ พามาหาซื้อขนมไปกินหยุดสองมื้อนอนกินแต่ขนมนี่แหละครับ พี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาอุงหญิงนะครับเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นขึ้นก่อนนะดิเพิ่นเพิ่นกำลังขึ้นรถอ๋อครับผม
ซ้ายขวากำลังจะออก ซ้ายก็จะออกขวาก็จะออกอ้าว
ใจเย็นใจเย็นเฮาให้เพิ่นขึ้นก่อน
เสียบดักแมันว่ามันเสียบดัก
ครับผมเออไปฮอดแล้วครับผม มาถึงแล้วครับมาฮอดจอดถึงแล้วครับ
จ้า
เราจอดตรงวะเนี่ย
มาแล้วครับ ตรงอยู่ใส่จักหน่อยใส่จักหน่อย
เสียบดาก
ฮะ
ไปได้ว่าอีกอ่าวันนี้ได้พาพี่น้องมาย่างซื้อของครับ ครับนี่ครับซื้อของกันครับ มาหาซื้อขนมครับผมครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี กีฬาอุงหญิง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ทีม เจ โอ หนึ่ง Official ทุกช่องนะครับผม ตอนนี้มาหาซื้อของครับ มายางห่างบิ๊กซงเอกชัยครับบิ๊กซงเอกชัยครับผม มาหาซื้อขนมครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปกดติดตาม เข้าไปเบิ่งคลิป เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้นำเลยเด้อครับ เด้อฝากพี่น้องนะครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท้ายคลิปนี้ก็ฝากช่องเดช เจ โอ หนึ่ง Official นำเลยเด้อครับ เด้อครับผมครับ สวัสดีครับ